การจัดกิจกรรมทัศนศึกษานอกสถานที่
ครับผม
เมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับนายสมศักดิ์ปานดอนไพรเพิ่นว่าครับสหกรณ์จังหวัดบึงกาฬมอบหมายให้นางสาวประภัสสรรูปสะอาดนักวิชาการสหกรณ์ชำนาญการพร้อมกับเจ้าหน้าที่สังกัด นำทีมนะครับคณะกรรมการสหกรณ์นักเรียนและก็ครูผู้รับผิดชอบกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนในโครงการพระราชดำริ รุ่นที่หนึ่งรวมทั้งหมดอยู่คือแมนรุ่นบุกเบิกได้นี่รวมทั้งหมดหกสิบแปดคน
โอ้รุ่นแรกเลยตัวนี้
ไปทัศนศึกษานะครับนอกสถานที่ในโครงการทัศนศึกษาเพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ด้านการสหกรณ์แก่คณะกรรมการและสมาชิกสหกรณ์นักเรียนประจำปีงบประมาณ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนท่าแร่พัฒนาจำกัด เพื่อให้นะครับผู้เข้าร่วมโครงการได้ศึกษาดูงานสหกรณ์จริงที่ดำเนินงานโดยประสบผลสำเร็จและก็มีประสบการณ์ด้านการสหกรณ์ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และก็นำมาปรับใช้ในการดำเนินกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนในโรงเรียนได้ และก็เข้าเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ภูพานจังหวัดสกลนคร แล้วก็เปิดโลกทัศน์ใหม่เสริมความสร้างความรู้นะครับและก็ประสบการณ์นอกเหนือจากการฝึกปฏิบัติตนในโรงเรียน และก็สามารถนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตต่อไปในภายภาคหน้าพร้อมนะครับเนื่องจากเด็กน้อยนักเรียนในแต่ละโรงเรียนก็จะมีสหกรณ์ส่วนตัวเนาะสหกรณ์โรงเรียน
ครับผม เป็นสหกรณ์โรงเรียน
แมน
ขาย
ฝากเงินบาทสองบาทก็มีห้าบาทสิบบาทแล้วแต่ผู้ที่ฝากเนาะ
แม่น
แล้วก็มีการปันผลมีการขายของ
ขายของ
อ่าแมน
ขายขนมนมเนยแหละในโรงเรียนเนาะสหกรณ์แต่ก่อนเนาะ
อ่าแมนแล้วการ พวก สหกรณ์ออมทรัพย์บางที
ครับ
โรงเรียนต่างๆเขาจะไปเอาเงินไปฝากเนาะ
เงินออมเพิ่น
เงินออมเพิ่น นี่นี่พิพิธภัณฑ์ภูพานเนาะ นี่จะเป็นการดูหลวงปู่มั่น หลวงหลวงปู่หลายหลายองค์เนาะ หลวงปู่ฟันหลวงปู่มั่น จะเห็นเป็นรูปปั้นนี่ ที่ว่าจะเป็นประโยชน์ดีๆแก่นักเรียนนักนักศึกษาที่ไปศึกษาดูงานในสหกรณ์นั่นเองนะครับ